สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวเครื่อง OTDR GLK ห้าร้อย ซี นะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของทาง GSP เองนะครับผม ครับผม ตัวหน้าจอเมนูหลักนะครับ ก็จะมีตัว OTDR นะครับสำหรับ test OTDR ตัวฟังก์ชัน power meter นะครับสำหรับ รับตัวค่าแสงนะครับผม ตัวเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับ test ความยาวสายแลนนะครับ ส่วนเมนูทางฝั่งขวาตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นเมนูการ test เข้าหัวสายแลนนะครับ ส่วนเมนูข้างล่างด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นเมนูการตั้งค่าระบบนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะทำการ test ตัว OTDR นะครับ ก็ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ ก็เข้าที่เมนูแรกตรงนี้นะครับ Enter นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำการ ตั้งค่า การวัด OTDR นะครับ โดยการกดปุ่ม Setting ตรงนี้นะครับ ครับผม บรรทัดแรกนะครับจะเป็น เมนูความยาวคลื่นแสงนะครับ หรือว่า Wavelength นะครับ ก็จะมี หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ โหมดสแกนนะครับ ก็จะมีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือโหมด บรรทัดข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นโหมด auto นะครับ ก็คือไม่ต้องทำการตั้งค่าใดๆนะครับ แล้วก็โหมดคู่มือนะครับ ก็จะเป็นโหมดการตั้งค่าเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่โหมด auto นะครับ โหมด auto ตรงสามบรรทัดด้านล่างตรงนี้นะครับ จะทำการตั้งค่าไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดเราตั้งไว้โหมด auto นะครับ ถ้าเกิดโหมด ธรรมดานะครับ ก็จะมีการ test แบบครั้งเดียว แล้วก็ test แบบตลอดเวลานะครับ ก็คือปล่อยแสง OTDR ออกไปตลอดเวลานะครับ ตรงโหมดด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่า pulse width นะครับ บรรทัดที่ สี่ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี อ่าเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่า ความยาวหน้าจอกราฟนะครับ ก็คือระยะกราฟตรงหน้าจอ OTDR นะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ จนไปถึง สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเมตรก่อนนะครับ ส่วนบรรทัดที่ห้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่า pulse width นะครับ ก็คือค่าความเข้มของแสง ตรงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ที่ห้า nanosec นะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อย nanosec นะครับผม หรือว่าหนึ่งร้อย เอ็น เอส นะครับ แล้วก็ บรรทัดที่หกตรงนี้นะครับจะเป็นค่าค่าเวลาการ ยิง OTDR นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ที่ห้าวินาทีนะครับ สิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีนะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเราตั้งยิ่งตั้งไว้สูงๆนะครับค่ากราฟ ตัวหน้าจอ OTDR ก็จะยิ่งละเอียดนะครับผม การสูญเสียรอยต่อบรรทัดล่างตรงนี้นะครับก็ก็คือ ถ้า เวลายิง OTDR ไปนะครับถ้าเกิดมีค่า loss สูงกว่าตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี บี นะครับก็จะเห็นเป็นอีเวนต์เหตุการณ์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่าที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดี บี ก็จะมองไม่เห็นเป็นเหตุการณ์นะครับผม อันนี้ก็ เกณฑ์การสะท้อนกลับนะครับก็คือ Event Loss อ่า Return Loss นะครับผม ก็จะตั้งไว้ที่ หกสิบห้า ดี บี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว End Loss นะครับบรรทัดข้างล่างตรงนี้จะตั้งไว้ที่ สาม ดี บี นะครับ ส่วนอัตราการหักเหของแสงตัวนี้ก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดสี่หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับก็คือเป็นค่าที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับ ส่วนตัวสองบรรทัดด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือเป็นโหมดการตรวจจับแสง ที่อยู่ในสายไฟเบอร์นะครับถ้า มีแสงยิงเข้ามาตัวเครื่องก็จะแจ้งเตือนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ test ตัวสายไฟเบอร์ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเริ่ม ตั้งแต่สาย ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าสายกี่เมตรนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นสาย patch cord โอเคครับเสียบสายเสร็จแล้วก็ทำการกดตัวปุ่มสแกนได้เลยนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ความยาวสายจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า กิโลเมตรนะครับ หรือว่าคิดเป็นหน่วยเมตรก็จะอยู่ที่ห้าเมตรนะครับสำหรับสาย patch cord patch cord เส้นนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะ test อีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ โอเคครับ เสียบสายเสร็จแล้วเราก็ทำการกดตัวสแกนได้เลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด กิโลเมตรนะครับ หรือว่าถ้านับเป็นหน่วยเมตรก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรนะครับผม สำหรับสาย patch cord เส้นนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมา test ผ่านตัว dummy load ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอยู่ dummy load อยู่สองตลับนะครับ มีตลับหนึ่งอยู่หนึ่งกิโลเมตร แล้วก็อีกตลับหนึ่งสองกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตั้งค่าใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่รู้ระยะสายเราก็ทำการกด ตั้งเป็นแบบ auto นะครับผม ตัวนี้เราก็ ตั้งเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้อง ตั้งค่าอะไรนะครับ เราก็สามารถกดสแกนได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ พอดีผมยังไม่ได้เสียบสายนะครับผม ตัวนี้นะครับ ครับ เสียบสายเสร็จก็กดสแกนได้เลยนะครับ โอเคครับ test เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์อยู่สามเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ เหตุการณ์ที่สองก็จะเป็น connector นะครับ ตัวนี้นะครับ เหตุการณ์ที่สามก็คือปลายสายหรือว่าจุดขาดของสายนะครับ ตัวนี้ระยะสายทั้งหมดจะอยู่ที่สามกิโลเมตรนะครับ จุด สี่สิบห้าเมตรนะครับผม เหตุการณ์ แรกนะครับจะอยู่ที่สองกิโลเมตรนะครับ สองกิโลสิบสามเมตรนะครับ ส่วนค่า loss ทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ ค่า loss จุดแรกนะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ตัวนี้เฉพาะระยะสายนะครับผม ส่วนค่า loss รวมทั้งหมดก็คือรวมตัว connector ด้วยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ดี บี นะครับผม โอเคครับ เราสามารถ วางกำหนด Mark เอ บี ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Marker ตรงนี้นะครับผม ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม marker เสร็จก็จะมีแถบสีน้ำเงินขึ้นตรงข้างบนตรงนี้นะครับ จะเป็น Mark B นะครับ ผมก็จะเลื่อน <coughs> ให้มาอยู่ตรงปลายสายตรงนี้นะครับ แล้วก็กด marker อีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นการเลื่อนแถบมาตรงเหตุการณ์เอ่อ marker A นะครับ ก็เลื่อนมาอยู่ที่เหตุการณ์ที่ สองนะครับผม จากเหตุการณ์ที่สองมาเหตุการณ์ที่สามนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งกิโลเมตร นะครับผม ค่า loss จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ดี บี นะครับ ถ้าเราจะขยายนะครับ เราอยากจะขยายดูเหตุการณ์ตรงนี้นะครับผม เราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้แช่ไว้นะครับผม แล้วก็ทำการกดปุ่มซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เพื่อทำการขยายนะครับ แล้วเราก็ Mark เอ บี ตรงจุด connector ได้นะครับ จะได้รู้ว่าค่า loss ตรง connector มีค่า loss เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดจะ กลับหน้าจอกราฟเดิมนะครับ ก็ทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม แว่นขยายนะครับ แช่ไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม อี เอส ซี นะครับ นะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอกราฟก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ ตั้งค่า OTDR แล้วก็ test สาย สัญญาณไฟเบอร์ออปติกนะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะทำการ test สายแลนให้ดูนะครับ แล้วก็ดูฟังก์ชันอื่นๆของตัว OTDR อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ